กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกนะฮะว่าท่านผู้ชมนะครับสามารถรับชมนะฮะรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube ครับสามารถ search คำว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะฮะหรือว่าอาจารย์มงคลมงคลประพฤตินะฮะก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วถ้าเกิดดู YouTube นะฮะเกิดข้อสงสัยนะครับ สามารถฝากคำถามไว้ใน Facebook ของเราได้นะครับ โดยการ search คำว่าฮวงจุ้ยดาว9ยุคเช่นเดียวกันนะฮะอย่างเช่นวันนี้ครับเรามี1คำถามนะฮะจาก Facebook นะครับมาถามกับท่านอาจารย์ครับเลยถามกันก่อนนะครับ มาครับ
ครับคำถามมาแล้วนะครับอ๋อมีสายเข้ามาพอดีอ่ะ Facebook เรียนท่านอาจารย์หลังบ้าน211 นะครับ
นี่ครับ ครับแนวเกี่ยวกับการตั้งเสาครับว่าเนี่ยผมมีเสาตรงกลางบ้านแล้วก็ตรงประตูหน้าบ้านเนี่ยดีหรือเปล่าครับแล้วถ้าเกิดไม่ดี
ตรงกลางบ้านเดี๋ยวนะภายในบ้านใช่ป่ะ
ฮะ ใช่มีตรงกลางบ้านแล้วก็หน้าบ้านครับ
ตรงกลางตรงนั้นที่อยู่ตรงห้องตรงนั้นพอดีใช่ไหม
น่าจะที่วงในครับใช่
ตรงไหน
นะฮะ
ดูไม่ออกเลยเสาอยู่ตรงกลางบ้านภายในบ้านหรือนอกบ้าน
มีหน้าบ้านต้นหนึ่งนะฮะอาจารย์
ต้นบ้านต้นนั้นเหรอฮะ
ครับน่าจะตรงนั้นแหละครับตรงที่
ไอ้นั่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นไม่ใช่เสาไม่ใช่ฮะ
ตรง
เอาอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าภายในบ้านเนี่ยจุดศูนย์กลางหรือจุดไท่จีก็คือคุณต้องลากเส้นเป็นมุมแทงเจอจุดไหนนั่นคือจุดหัวใจ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วถ้าหน้าบ้านเนี่ยนะครับตรงกับประตูเดะเลยเป็นเสาไฟก็ถือว่าเสีย
นะฮะ
นะฮะถ้ามันเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก็ถือว่าเป็นปกติตอนนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มีสายเข้ามานะฮะสายเข้ามาเรามาตอบคำถามจากสายสดกันก่อน
ครับ
เพราะเวลาเหลือน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากไหน
สวัสดีครับ
จากไหนครับ
จากสุรีครับทองกับทองคำครับ
สอบถามเลยครับ
สอบถามว่าบ้านผมหลังบ้านอิง80องศาดีไหมครับ
หลังบ้านอิง80นะครับทิศตะวันออกเดี๋ยวผมต้องดู ผลเฉลยนิดนึง
ครับ
80องศาเป็นบทบาทของดาวเอียงนะครับ ดาวเอียงตรงนี้หน้าบ้านมีพลัง8ภูเขาและโชคลาภถือว่าเป็นบ้านที่ดีนะฮะคุณต้องเปิดประตูที่ตำแหน่งทิศตะวันตกตรงๆถ้าไม่ได้ก็ไปทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยมันถึงจะก่อเกิดพลังโชคลาภเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมวาดให้คุณดูนะ หลังบ้าน80ก็คือทิศตะวันออกทิศอยู่นี้หน้าบ้านตะวันตกประตูจะเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับเลือกเอาประตูที่1ประตูที่2ดูเลยครับ ตรงกลางมีดาว88ตรงทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นดาวนะครับเป็นดาว9ดาวลาภผล
ครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
ถ้าไปเปิดซ้ายมังกรเขียวแชร์เล้งมังกรงานเราคนเอ๋ยเข้าใจไหมครับ
ครับ ต้องตั้งน้ำกระตุ้นตรงไหนครับ
ประตูคุณอยู่ไหน1หรือ2
อยู่สองอยู่หนึ่งครับ
อยู่1ใช่ป่ะ
ครับ
ก็ตั้งน้ำที่2ถ้าประตูอยู่ที่2ก็ตั้งน้ำที่1 เห็นไหมไม่ยากเลย
ครับครับ
เนี่ยนะครับ
ครับ เอาละครับขอบคุณมากเลยนะฮะ
ขอบคุณมากที่มาจากสุพรรณบุรีและต้องขอขอบคุณคุณชัยวัฒน์นะ
ครับ
เมื่อกี้โทรเข้ามาบอกโอ้เพิ่งติดจานเนี่ยนะครับเขาบอกไปทั่วทิศดูทั่วไทยไกลทั่วโลกเห็นไหมดากอนทีวีเนี่ยมังกรมันกระโจนนะครับแล้วว่ามังกรตัวนี้ไม่ธรรมดาเนี่ยเห็นไหมหน้าจอมีเลยดากอนทีวี
ฮะ ครับอย่างรายการเราก็เป็นการบอกเกี่ยวกับองศาบ้านมังกรเหมือนกัน
นะครับ บ้านมังกร แล้วว่ามังกรประจำยุคที่8มันส่งผลดีนะครับกับผู้ที่อยู่ในทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับที่เดินทางไปไหนไหมฮะ
พรุ่งนี้ผมจะไปจังหวัดสกลนครนะครับเนี่ยนะครับ
นี้แฟนคลับชาวสกลก็เตรียมตัวไว้ดีนะฮะถ้าดูรายการเราอยู่ก็สามารถ
ใช่ ใช่ครับ นะ
พบปะอาจารย์ได้นะครับ
พรุ่งนี้ไปสกลนครแล้วก็กลับพรุ่งนี้กลางคืนเลยแล้วก็วันพุธนี้เดินทางไปมาเลเซีย 3วัน
มาเลเซีย ครับ
นะครับผมจะทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้ทางทีมงานนะฮะให้ช่วยตอบแก้ไขปัญหาเพียงเบื้องต้นแล้วกันนะครับอย่างเช่นวันนี้มีคนโทรมาเนี่ยนะครับ
เรามีอีกหนึ่งสายนะครับเข้ามาครับขอต้อนรับครับสวัสดีครับ
ถ้ามีอีกสายหนึ่ง
ครับผม
ครับถามอาจารย์เลยครับ
พอดีจะสอบถามหลังบ้าน285องศาครับ พอดีว่า
สอง
อยากจะคุณพ่อเกิด ปีจอคุณแม่เกิดปีละกา
ราคาดีครับ280ทิศตะวันตกนะ
ครับผม
มันอยู่ในราศีปลาย
85นะครับ85
108 185ใช่
ครับผม
นะครับ ถ้าราศีกลางอยู่ที่275เดี๋ยวนะ285อยู่ที่ราศีปลายทางทิศตะวันตกหรือราศีที่3เขาบอกว่าบ้านนะครับ ทิศหน้าบ้านนะครับก็มีดาวโชคลาภอยู่เช่นเดียวกัน นะฮะเข้าใจไหมครับบ้านหลังนี้มีดาวพลัง8อยู่หลังบ้าน2ดวง
ครับ ครับผม
นะครับพลังน้ำหรือพลังน้ำโชคลาภหรือดาวหนุนอยู่ทางซ้ายมืออย่างนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมว่าให้คุณดู คุณจะถามอะไรครับถามผมมา
ก็พอดีพ่อกับแม่ป่วยอะครับอยากจะนอนไหนดีป่วยอะครับที่หมอเทพ
แม่ฮะแม่อย่าไปทิศตะวันออกแล้วกัน
ครับผม
นะเสร็จแล้วทิศตะวันออกเป็นที่ทิศพิฆาตของคนที่เกิดปีรากา
ครับผม
จับหัวนอนครับหันหัวนอนใหม่แล้วพ่อเกิดปีจอหันหัวนอนไปทิศใต้ก็ได้ครับ
ครับผม ทิศใต้ทั้งคู่เลยนะฮะ
ทิศใต้เสร็จแล้วให้นอนตรงตำแหน่งนี้แล้วนะครับ ตอนนี้นอนอยู่ทางซีกไหน
ก็นอนอยู่ข้างล่างพอดีว่าไอ้กั้นห้องเป็นห้องกระจกอยู่ด้านล่างอะครับ
ไม่มุมใต้มุมทางทิศใต้หรือทิศเหนือ
อ๋อ ถ้าหันออกหน้าบ้านก็ อยู่ด้านซ้ายมือครับ
ซ้ายมือ
ครับผมหันนะฮะ
นะครับ คือให้ไปนอนที่ตำแหน่งนี้ดีกว่านะครับทางซ้ายมือแต่ไปทางโซนหลังบ้านคือตำแหน่งนี้น่าจะดีกว่า นะครับตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นตำแหน่งดาวเก้า
ครับผม แล้วแล้ว
ถ้าตรงนี้ไม่ดี
แล้วห้องมันทำขึ้นมาเป็นกระจกเลื่อนบานใหญ่ๆอะฮะคือเปิดมาก็เปิดมาก็เห็นเตียงเลยอะ
ครับ ไม่ดีครับนี่แหละมันถูกคุกคามด้วยพลังงานที่ไม่ดี
เพราะว่ามันเป็นกระจกบานใหญ่อะครับมันไม่ใช่ประตูครับ
นะครับ ใช่กระจกบานใหญ่นี่แหละมันใสๆเลยใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละหาผ้าม่านปิดไว้หน่อยแต่ถ้าดีเนี่ยนะครับต้องคำนวณจากรหัสราศี นะครับ
ครับผม
และธาตุที่ส่งเสริม
ครับผม
อันนี้คือเราพูดให้ฟังคร่าวๆว่าถ้าคุณมานอนตรงตำแหน่งดาว25ซึ่งอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ไม่ดี
ครับผมก็ต้องย้ายมากลางๆหน่อยใช่ไหมฮะ
นะครับ เนี่ย ใช่สองจุดนี้ไม่ค่อยดี
ย้ายมาตรงที่มีเครื่องหมายถูกอะครับ
ใช่
นะฮะ
นะครับ
อ๋อ
โอเคเอาละครับถ้าเกิดสงสัยนะฮะสามารถโทรมาหลังไมค์ได้ครับที่เบอร์080ครับ
ครับผม
เนื่องจาก
4561674นะขอบคุณมากนะ
ครับ
ครับ
ฮะสำหรับคำถาม
ครับ
ใช่
ดีๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เพราะว่าถ้าเราพยากรณ์
ครับ
เวลาเราน้อยถ้าอยากดูต่อไปดูวันจันทร์นะครับช่อง
อ่า ครับ
TCCTV นะครับเวลา 15 ถึง 16 นาฬิกา
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็คือวันอังคารช่องไทยวิชั่นเวลา 18 ถึง 20 นาฬิกา
ครับ
ดวงกับฮวงจุ้ยนะครับวันจันทร์มั่งสีสุขใครอยากจะดูแล้วร่ำรวยก็ไปดูวันจันทร์ถ้าอยากจะดูพลังดาวเหินก็มาดูวันเสาร์ซึ่งนะครับถ้าใครสนใจก็อยากจะไปเรียนก็ติดต่อคุณไก่
ครับ
นะฮะไม่ต้องโทรมาหาผมนะเพราะว่าวันนี้หลายรายเลยโทรมาผมโยนให้คุณไก่หมดเสร็จแล้วเมื่อเย็นนี้เหมือนกัน นะครับโทรมาถามบอกบ้านเตี้ยกว่าถนนทุกวันนี้ไม่มีจะกินเลยเป็นเพราะอะไรใช่ฮวงจุ้ยไหมเราพิสูจน์บทบาทกันในวันที่10 สิงหาคม
ครับ
นะครับต้องเจอกับของจริงก่อนนะครับเขาบอกว่าเจอจากประสบการณ์ที่ร้ายๆเสร็จแล้วมาแก้ไขให้มันดีขึ้นอันนั้นแหละครับก็ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโอ้โหเขาบอกว่า
ฮะ ลิขิตชะตาพยากรณ์
ลิขิตชะตาพยากรณ์เนี่ยนะครับเขาบอกดวงคนอย่าประมาทนะ ช่วงเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีนะครับมันเกิดความวุ่นวายเราก็ต้องระมัดระวังนะฮะว่าเอ๊ะเราออกไปข้างนอกจะปลอดภัยไหมออกไปจะไปเจออะไรนะ
ฮะ
MM อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
M&M ครับอาจารย์
M&M นะครับเนี่ยมันลอยมาหรือเปล่าโทรไปปรึกษากับอาจารย์นิยาพัฒน์โรจน์รัตนทรัพย์นะครับ
อร่อย
ที่เบอร์ 0819291656 อีกนะครับ 19891656 และผู้สนับสนุนเราเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน
ครับ อีกหนึ่งรายครับสำหรับผู้ที่
บ้านสเต๊ะเลย
สนใจนะฮะอยากจะประกอบอาชีพส่วนตัวครับเป็นอาชีพอิสระนะ
ใช่ ครับผม เขาบอก
ครับผม
บ้านอะไรนะฮะบ้านสเต๊ะ
ครับ
คุณกระต่าย
ติดต่อไปได้นะครับที่
มีทั้งหมูทั้งไก่นะฮะสมุนไพรที่เบอร์
ครับ
0851178141 นะครับหรือ
81444ครับ
8144 หรืออีกเบอร์หนึ่ง facebook.com นะบ้านสเต็กและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือหนังสือเนี่ยก็คัมภีร์มหาสัตเรศสำหรับท่านที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์มือยงตำราเล่มนี้เขียนแต่งโดย ท่านนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์อาจารย์ธนกรสินเกษมถ่ายทอดนะครับฉบับจริงแท้จริงนะจากชีวิตนะครับของตัวเองเนี่ยประสบการณ์หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
ครับ
และนะครับท่านที่สนใจอยากจะเรียนก็อย่าลืมนะครับที่เบอร์ 0899223368 นะครับกับวิชาดาวเหินณโรงแรมอาร์เซนเดอร์เป็นรุ่นที่ 23 นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับเหตุและผลและธรรมชาติธรรมชาติเป็นตัวนะครับเป็นตัวช่วยเหลือและเป็นทำลายดังนั้นคนเราต้องปรับสภาพอยู่กับธรรมชาติปรับความสมดุลและใช้พลังงานที่ถูกต้องของวิชาดวงดาวเพราะกลุ่มดาวทั้ง9ดวงสร้างบทบาทที่ดีและไม่ดีอยู่ตรงไหนสนใจนะครับ
ครับ
สนใจเข้ามาอบรมกันนะครับช้าอาจจะเต็มก็ได้เวลาหน้าอาจจะเต็มเลยก็ได้นะครับเนี่ย
ของเดือนสิงหานะฮะอาจารย์
ดังนั้น สิงหานั่นแหละครับผมถึงบอกอะผมเปิดเมื่อไหร่
โอ้โห ครับ
นะครับเปิดปุ๊บเต็มปั๊บเปิดปุ๊บเต็มปั๊บเพราะว่าตอนนี้มันจ่อคิวมาเนี่ยนะครับแต่วันนี้นะทางทีมงานหมุนละนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง พี่ก่อน
ครับก็เรียกได้ว่านะฮะรายการของเรานะครับให้สาระความรู้ที่แน่นมากๆเลยนะ1ชั่วโมงครับอาทิตย์หน้าครับห้ามพลาดกับรายการดีๆอย่างเช่นฮวงจุ้ยดาว9ยุคนะครับทางช่อง Dragon TV ครับสำหรับวันนี้ครับผมกุลธรมงคลประพฤตินะครับและท่านอาจารย์มงคลมงคลประพฤตินะครับจะต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ได้ครับวันเสาร์หน้าครับเวลาเดิม 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 50 นาทีครับกับรายการฮวงจุ้ยดาว9ยุคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ